สวัสดีครับ
ผมนายนฤเบศ วิหกเหิน
ผมนายธีรพัฒน์ เทียมผู้กัว
นายธนากร พงษ์บ้านสูง
ผมนาย Oumyot Sabunmee ครับ
ผมนายณัฐพงษ์ หางพยอมครับ
ผมนายชัยวัฒน์ ภูระยาวครับ
ผมนายพรพนม เมืองขนามครับ
พวกผมจะมานำเสนอ รายงานเรื่อง แรงจูงใจในการทำงาน ความหมายของแรงจูงใจในการทำงานคือ แรงจูงใจ พลังผลักดันให้คนมีพฤติกรรม และยังกำหนดทิศทางและเป้าหมายพฤติกรรมนั้นด้วย คนที่มีแรงจูงใจสูง จะใช้ความพยายามในการกระทำไปสู่เป้าหมายโดยไม่ลดละ แต่คนไม่มีแรงจูงใจจะไม่แสดงพฤติกรรมหรือไม่ก็ยกเลิกการกระทำก่อนบรรลุเป้าหมาย มีผู้ให้ความหมายของแรงจูงใจไว้หลากหลาย
ไอเดียในการสร้างแรงบันดาลใจให้พนักงานตั้งใจทำงานมากขึ้น หัวหน้างานมักจะกังวลเกี่ยวกับแรงจูงใจหรือแรงบันดาลใจในการทำงานของลูกน้องว่าจะทำอย่างไรให้พวกเขาทำงานกันได้อย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกันหัวหน้างานก็มักจะไม่รู้วิธีสร้างแรงบันดาลใจในการทำงานให้กับพนักงาน แล้วทางออกที่ดีควรทำอย่างไร เรามี10ข้อไอเดียดีๆ ที่จะมานำแนะนำซึ่งจะทำให้พนักงานมีแรงจูงใจในการทำงานขึ้น 1. จัดการฝึกอบรมและพัฒนาวิธีนี้เป็นวิธีอย่างหนึ่งที่สร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานส่งเสริม และสนับสนุนให้พวกเขามีความรู้ ตลอดจนมีทักษะเพิ่มขึ้นทำให้เขาเกิดความก้าวหน้าในการทำงาน ตลอดจนพัฒนาในสายอาชีพของตนโดย จัดฝึกอบรมนั้นหลากหลายดังนี้ ฝึกอบรมการโค้ชเป็นการฝึกพัฒนาตัวเอง ด้วยการตั้งเป้าหมายและดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย การฝึกอบรมภายในองค์กรและนอกองค์กร เป็นการให้พนักงานได้ฝึกอบรมต่างๆ ทั้งภายในองค์กรและนอกองค์กรเพื่อให้พนักงานมีความรู้เพิ่มขึ้น หมุนเวียนตำแหน่ง การสับเปลี่ยนโยกย้ายหรือหมุนเวียนตำแหน่งงานนั้นมีประโยชน์ตรงที่ทำให้พนักงานไม่เกิดความเบื่อหน่ายในการทำงาน ทั้งยังได้พัฒนาทักษะใหม่ๆในการทำงานเพิ่มขึ้น
2. สวัสดิการและสิทธิพิเศษอื่นๆ สวัสดิการและสิทธิพิเศษต่างๆ สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแรงจูงใจในการทำงานได้ หัวหน้างานสามารถใช้สวัสดิการและสิทธิพิเศษที่เหมาะสมกับการเป็นเครื่องมือสร้างกุญแจแรงจูงใจกับลูกน้องได้ หรือองค์กรเองก็สามารถจัดสรรเรื่องนี้เพื่อเป็นแรงจูงใจพนักงานได้เช่นกัน เช่น สวัสดิการด้านคอร์สเรียนภาษาต่างๆ ภาษาต่างประเทศ การจัดการเรียนคอร์สภาษาต่างๆ เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ สวัสดิการด้านสันทนาการและการผ่อนคลาย หรืออาจเป็นสวัสดิการที่ช่วยทำให้ชีวิตผ่อนคลาย ออกกำลังกาย ตลอดจนความลดความเครียดในการทำงาน ทำให้เกิดแรงจูงใจในการทำงานได้ดี สวัสดิการด้านการท่องเที่ยวและพักผ่อนหย่อนใจ อีกตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือสวัสดิการด้านการพักผ่อนและการท่องเที่ยว เช่นการจัดทริปประจำปี และช่วยให้พนักงานได้พักผ่อนอย่างมีความสุข เป็นการกระตุ้นแรงจูงใจในการทำงาน
3. ให้สิ่งตอบแทนที่องค์กรจัดทำขึ้นเป็นพิเศษ การที่พนักงานทำงานได้มีประสิทธิภาพนั้น การให้คำชมอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ องค์กรอาจให้สิ่งตอบแทนเพิ่มเติมที่แสดงถึงการขอบคุณจากองค์กร เพื่อเป็นของขวัญและกำลังใจ โดยของขวัญนั้นควรเป็นของพิเศษที่องค์กรจัดทำขึ้นโดยเฉพาะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้ เป็นการแสดงถึงการมอบของรางวัลที่ล้ำค่าให้กับพนักงานที่ตอบแทนองค์กรได้ดีด้วยเช่นกัน ความล้ำค่านี้อาจไม่ได้อยู่ที่ราคาเป็นหลัก หากแต่อยู่ที่ความตั้งใจขององค์กรที่จะทำของขวัญพิเศษนั้นขึ้นมา อาทิ อุปกรณ์สำนักงานที่สร้างสรรค์ขึ้นเป็นพิเศษให้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ของใช้ส่วนตัวในชีวิตประจำวันแต่เป็นการจัดทำพิเศษ รับประทานอาหารมื้อพิเศษกับผู้บริหารระดับสูง จัดงานเลี้ยงสังสรรค์ในโอกาสพิเศษต่างๆของพนักงาน 4. การสื่อสารในเชิงบวก
คำพูดเป็นเสมือนดาบสองคม บางทีอาจส่งผลในทางบวก บางทีอาจส่งผลในทางลบ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับกาลเทศะและสถานการณ์แต่ละครั้งได้เหมือนกัน ควรหลีกเลี่ยงคำพูดที่มีความหมายในทางลบ คำพูดประชดประชัน การเหน็บแนม หรือนินทาว่าร้าย ควรพูดในเชิงบวก พูดด้วยไมตรีสุภาพ พูดบนพื้นฐานของความดี ไม่พูดโกหก ขณะเดียวกันก็ควรหลีกเลี่ยงคำพูดที่แสดงถึงอำนาจเกินความจำเป็น เช่น พูดเชิงออกคำสั่ง ดุด่า ว่ากล่าวเสียงดังโดยไม่จำเป็น เป็นต้น
5. การสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน สภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงานมีส่วนสำคัญอย่างมากที่จะสร้างแรงจูงใจในการทำงานที่ดี กระตุ้นให้เกิดการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ลดความเบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อมเดิมๆ สภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน มีหลายวิธีเช่น ปรับเปลี่ยนรูปโฉม ตกแต่งออฟฟิศใหม่ ทั้งที่นี้ตั้งแต่การปรับเปลี่ยนเล็กๆ อย่างเช่นการจัดโต๊ะใหม่ ปรับมุมใหม่ ตกแต่งห้องทำงานใหม่เพื่อไม่ให้รู้สึกเบื่อหน่าย 6. เพิ่มเวลาส่วนตัวตลอดเวลาพักผ่อนให้พนักงานมากขึ้น การเพิ่มเวลาส่วนตัวให้พนักงานตลอดจนเพิ่มเวลาพักผ่อนให้กับบุคลากรในองค์กรให้ผ่อนคลายขึ้น เพิ่มเวลาการรับประทานอาหารกลางวันทำให้พนักงานไม่ต้องเร่งรีบ มีเวลาเหลือที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นต่อบ้าง เลิกงานเร็วกว่าปกติให้พนักงานได้ใช้เวลาหลังเลิกงานไปทำธุระส่วนตัวต่างๆ ได้เพิ่มมากขึ้น เพิ่มวันหยุดประจำปีให้พนักงานมีโอกาสหยุดได้เพิ่มเวลาขึ้นโดยมีเงื่อนไขที่เหมาะสม
7. การสร้างแรงจูงใจส่วนบุคคลให้ถูกต้องและเหมาะสม หัวหน้างานตลอดจนฝ่ายทรัพยากรบุคคลควรวิเคราะห์ลักษณะนิสัยบุคลิกภาพ และความต้องการของพนักงานแต่ละคนได้ แน่นอนว่าทุกคนมีความแตกต่างกัน แต่เราก็ควรเรียนรู้ความเฉพาะเจาะจงของแต่ละคนให้ได้มากที่สุด ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจส่วนบุคคลได้แตกต่างกันด้วย วิธีการหนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับอีกคนหนึ่ง อาจจะเหมาะกับอีกคนประเภทหนึ่ง 8. การให้เกียรติพนักงาน การให้เกียรติพนักงานเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ควรพูดจาด้วยน้ำเสียงที่ดี แสดงความจริงใจ มีไมตรีเปิดใจ และสามารถให้คำปรึกษาได้ในยามที่มีปัญหา และต้องแสดงให้พนักงานเห็นว่าทุกคนมีความสำคัญกับองค์กรเช่นกัน การพูดคุยต่อกันไม่ควรแสดงกิริยาก้าวร้าว พูดจาเอะอะโวยวาย ยกตนข่มท่าน แสดงอำนาจ เพราะจะทำให้พนักงานเกิดความหวาดกลัว หรือไม่ก็หมดศรัทธาครับ
9. ความยุติธรรม
องค์กรตลอดจนบุคลากรทุกคนควรมีความยุติธรรม โดยเฉพาะหัวหน้างานที่ต้องไม่ลำเอียง ไม่เลือกปฏิบัติ ไม่เป็นธรรม ไม่ให้ความเท่าเทียม ตลอดจนไม่ใส่ใจคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร หรือไม่ละเลยใส่ใจคนใดคนหนึ่งเลยเพียงเพราะไม่ถูกใจตน หากหัวหน้างานไม่เกิดความยุติธรรม ก็ย่อมทำให้ทำงานเกิดปัญหาได้ ความสัมพันธ์ภายในทีมหรือระหว่างทีมอื่นเกิดปัญหา ตลอดจนสร้างความไม่น่าเชื่อถือไม่น่านับถือ การมีความยุติธรรมปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ย่อมสร้างแรงจูงใจที่ดีในการทำงานเช่นกัน 10 ทำให้บุคลากรรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งขององค์กร การที่องค์กรตลอดจนหัวหน้างานทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร มีความสำคัญกับองค์กรเหมือนทุกคน ตลอดจนมีความรู้สึกเป็นเจ้าขององค์กรร่วมกัน ย่อมสร้างแรงจูงใจทำให้ทุกคนตั้งใจทำงานได้ ทุ่มเทและจริงใจในการทำงานเสียสละเพื่อองค์กรและส่วนรวม และร่วมกันผลักดันองค์กรให้ประสบความสำเร็จตลอดจนภูมิใจกับความสำเร็จร่วมกัน การไว้วางใจองค์กรในขณะที่องค์กรก็ไว้วางใจบุคลากร จึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่ทำให้องค์กรยืนอยู่ในระยะยาวได้
สรุป ทราบเคล็ดลับกันอย่างนี้แล้ว องค์กรตลอดจนหัวหน้างานอาจจะเริ่มมีการสำรวจตนเองไปจนถึงลูกน้องในที่ทำงานมากขึ้น ว่าเรามีความใส่ใจซึ่งกันและกันมากน้อยเพียงไร งานที่กำลังทำกันอยู่ประสบความสำเร็จหรือไม่ หรือมีศักยภาพพอหรือเปล่า ที่จะขับเคลื่อนองค์กรร่วมกัน รวมถึงการสร้างแรงจูงใจอย่างไร ให้ทุกคนเกิดแรงบันดาลใจในการทำงานร่วมกัน และขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวหน้าพัฒนาสู่ความสำเร็จ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ